สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่วันหนึ่งของวันเริ่มเดินนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงแรมอยู่ นี่ก็มารับประทานอาหารนะครับ
Morning
อืมตื่นหรือยังครับ
หน้าคนนอนไม่หลับ
อืม
เพราะว่าตื่นเต้น
อืมกินอะไรอยู่
แซลมอนของโปรด
เดี๋ยวเราต้องเติมพลังให้เต็มที่ครับ ก่อนจะเข้าไปที่งาน เดี๋ยวนั่งรถบัสไปอีกหนึ่งชั่วโมง ก็ไปรอชมกันครับ
ตอนนี้กำลังเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องแบกอีกหกวัน แต่อันนี้ไม่ต้องนะ
เออไม่เกี่ยว
อันนี้เดี๋ยวเอาไปฝาก
ใช่ อันนี้เป็นของที่ไม่ได้เอาไปเดินป่าด้วย
ใช่ เดี๋ยว
ข้างบนหลัง
เราต้องไปที่ขึ้นบัส เพื่อที่จะนั่งไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไปที่จุดเริ่มเดิน So far so good นะ
ครับ
รอดูค่ะ
ไปดูหน้างานครับ ครับ แล้วเราก็เช็คอินกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว นี่คือจุดเช็คอินนำกระเป๋าสัมภาระที่เราไม่ได้ใช้ฝากเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเขาไปส่งให้ที่ปลายทางให้เราไปเดิน พร้อมไหมครับ ดูเหนื่อยๆนะครับ
พร้อม
ไหวไหมครับเนี่ย
ไหว ทำมันไม่ไหวเหมือนกันอะ
ปรับกระเป๋าก่อน
ไม่ไหวก็ไหวตลอด
เออ ไม่ได้ต้องทำหน้าไหวสู้ไปก่อน เออ ใช่ ปรับกระเป๋ายัง
เดี๋ยวค่อยปรับ
ปรับตรงนี้เลยไหม
โอเค
เออ โอเค งั้นเดี๋ยวเราปรับกระเป๋าตรงนี้ก่อนครับ
เราไม่ต้องเดินไปตรงอีเช็คอินนะ
ไม่ต้องไปครับ ไม่ต้อง เราอยู่ของเราเฉยๆ โอเค เตรียมพร้อมลุยครับ
อยู่บนบัสแล้วนะ
ใช่ครับ เตรียมตัวเดินทางแล้วครับ หนึ่งชั่วโมง
หวังว่า
กว่า
หวังว่าอากาศจะดีแบบนี้
ๆ ใช่ ตอนนี้อากาศดีมาก ค่อนข้างมีแดดและอุ่นท้องฟ้าสดใส
อืม
ถ้าไปถึงหน้างานก็
เดี๋ยวว่ากัน
เออ แต่เขาบอกว่าฝนน่าจะตกตลอดทาง
อืม
แต่ไม่ได้ตกหนักตกแบบ shower ปล่อย
พามให้แบบให้น่ารำคาญเล่น
ๆ เออ ตกตกให้แบบเหนอะหนะนิดนึงใช่
เออโอเค เดี๋ยวนั่งรถละ เดินแล้ว
เราเจอมนุษย์แล้วหลังจากนั่งมาเป็นชั่วโมง
ว้าว ทำอะไรกัน
มาถึงแล้วครับ ที่ไหนสักที่หนึ่งที่เช็คอินเหรอ
ใช่
มาเดินดูรอบเดิน
เดินดูรอบๆ
รอบเขามีอะไรบ้างดูคือ
information อะไรบ้าง
อืม
เออ
มีหมา มีวงดนตรี ซึ่งเอาไว้บรรเลงตอนเราเดินนั่นเลย
เออมีดนตรีเล่นแบบปลุกขวัญเนาะ
อืม
ลองเดินทางนี้ดูไหมล่ะ
อ่าเดินดูให้รอบๆไป
Om jag hade lyssnat på vågorna sagt, jag vore inte här idag.
ไปครับ พร้อมแล้ว ลุย นี่มาถ่ายรูปก่อนนะฮะ
Yes, could you please?
ผมไว้ถ่ายรูปให้ก่อนนะฮะ
Okay. Can you move a little bit? A little. Okay.
โอเค ได้
One more. One, two, three. Yay.
perfect ครับ ไปครับผม มีคนถ่ายรูปให้นะครับ ก็เข้ากรอบไป
Yeah, have a look if it's okay.
Take a look.
Oh, if you want another way. Yeah. Okay, good.
It's fine.
มาค่ะ
ไปครับลุย วันนี้เราจะเดินให้ได้สักยี่สิบกิโล
อยากให้ได้สักสิบแปดแถวนี้ Let's see.
ไปครับศิลปะ นะครับ เดินไปเรื่อย เดี๋ยวเจอ วิวสวยๆเดี๋ยว
เราคุยกันไว้ว่าเราจะไปแบบ
เรื่อยๆเปื่อยๆใช่
เรื่อยๆ ไม่รีบเกิน
ใช่ แบบ เหนื่อยก็พัก
ใช่
กินดูชมวิว เราหยุดไม่ค่อยได้นะหยุดแล้วยุงตอมไปนะ
ไม่ไม่
นะครับทางเดิมก็จะเริ่มเป็นหินเล็กน้อยนะฮะเริ่ม จะวิบากกรรมเข้ามานิดนึงนะฮะ ไม่สนใจเราก็เดินไปรอบๆครับถนน โอเคครับ ในที่สุดฝนก็ตกลงมาจนได้นะครับ ก็ ทุลักทุเลเลยทีเดียวตอนแรกนึกว่าตกปล่อยๆโอ้โหลงมา เม็ดใหญ่อยู่เหมือนกันครับ เออ เราก็มาถึงแล้วนะครับ จุด
จุดพักเฉยๆ
จุดพักแรกไม่ใช่จุด
ใช่
checkpoint นะครับ
ไม่รู้อย่าง
โอเคตรงนี้ก็จะมี จุดพักผ่อนนะครับรู้สึกจะมีเหมือนเบอร์เกอร์เรนเดียร์นะครับ เห็นควันฉุยๆได้ไหมฮะ
ที่ฉันอยากมา ก็คืออันนี้
อืม แต่เห็นตะกินเหมือนไก่ย่างวิเชียรมากเลยนะ ไก่ย่างวิเชียรบุรี น่าใช่นะ
ถ้าตรงนี้มีไก่ย่างวิเชียรหรือว่า
เออถ้ามีข้าวเหนียวนี่วิ่งเข้าใส่เลยนะ <laughs> วางต่อแถวกิน เรนเดียร์เบอร์เกอร์นะครับ
กาแฟ
ดูวิวดูวิวนี่ วิวสวยมาก เรานั่งพักก่อนนะครับ
น่ารักอ่ะ มีคาเฟ่ให้เรา
จริงขอหลบฝนแป๊บ
ท่ามกลางธรรมชาติ
ข้างนอกนี่คือ
สีภาพโอ้โห
อ๋อโอเค นมอ่ะต้องอยากกินมาก
เอาปะ
เอาหน่อย เพราะนมเดี๋ยวท้องผูก กินเลยครับ ไปไปรับเบอร์เกอร์ข้างนอกครับ
เชิญ
เชิญ
ไปเอาเบอร์เกอร์กัน
ไปข้างนอกครับครับเราก็ได้มาแล้วนะครับเบอร์เกอร์เรนเดียร์หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เหมือนเบอร์เกอร์ทั่วไปนะครับแต่ผมว่ารสชาติอาจจะไม่เหมือนกัน
อือหือ
กินเป็นไง กินดีไหม เป็นไง ไม่ค่อยว้าวเลยดู
อืม
ธรรมดา
มันไม่มีกลิ่นขนาดนั้นมันไม่มีกลิ่นอะแยกไม่ออก
เฉยๆ ไม่ได้แบบ ก็คือเหมือนเนื้อปกติเลยใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ใช่เรนเดียร์หรือเปล่า ไหน มีกลิ่นนิดนึง นิดเดียว
อืมมันก็
ต้องดมใกล้ๆ
อร่อยนะ
ไปรวมก็ปกติ
อืม
อืม อร่อยครับ อืม
กินได้ก็เอาอาจจะกินง่ายกว่าเนื้อด้วยเอาจริง
ใช่
เนาะ
ไม่แน่
อืม
คนไม่กินเนื้อบางทีเจอกลิ่นแปลกๆก็ไม่เอาแล้วไง
อ๋อ
อร่อยมากครับ
กินให้หมดค่ะ กินกลางสายฝนมันเลย
ได้วิว เทควิวเอา มาชมวิวกันครับ ระหว่างรอ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาครับ ภูเขาสวยมาก ตรงนู้นมีน้ำตกเล็กๆนะ ข้างบนมา ข้างบนมีน้ำแข็งละลายลงมาเป็นน้ำตก โอ้โห นี่ก็คือคนที่มาต่อแถวซื้อตั๋วเรือนะครับ ที่จะข้ามเรือไป สำหรับคนที่อยากจะชมวิวใน เลคนี้นะฮะ ก็จะย่นระยะไปอีกประมาณหกโล ก็สำหรับสายชิลนะฮะ ก็ เป็นช้อย บรรยากาศดีมากครับ หลังจากที่เรา พักกินนู่นกินนี่เรียบร้อยนะครับ เราก็เดินกันต่อครับ
ท่ามกลางสายฝน
ถูกต้อง ฝนเย็นฉ่ำๆ สบายใจ <laughs> เอาจริงนะไม่ได้เดินเปิดดูแผนที่อะไรเลยนะ ก็เดินตามๆเขาแหละ
ใช่
คือเหมือนแบบ เหมือนแบบเห็นใครเขาเดินก็เดินตามครับ แต่ไม่ได้มีแค่พวกเรานะ ต้องดูดีๆนะ บางทีเขามีคนมา เดินของเขาเองนะครับ เราอย่าไปเดินตามเขามั่วซั่วนะ <laughs> ลุยกันต่อครับ เฮ้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเฮ้ย ยังไม่หนาวเท่าไหร่ เดี๋ยวฝนมากกว่า พอฝนตกปุ๊บ อ้าวเลย อ้าวเสร็จร้อน ถึงก็ต้องถอดเสื้อเลยครับ ไม่ไหว ที่นี่ยุงแอบเยอะนะ ใครที่มาจะมาเดินก็ ซื้อยากันยุงมาด้วยครับ เราก็มีนะยากันยุงแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลย อาจจะต้องใช้แล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าเราถอดเสื้อแล้วไง
ใช่เคยใส่แขนสั้นด้วย
เนี่ยเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย ยืนยืนอยู่แป๊บเดียวมันตอมแขนแล้วเนี่ย ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ยุงแบบสีเข้มๆอะ
ใหญ่ใหญ่
เหมือนยุงป่าบ้านเราเลย ตอนแรกเห็นก็ตกใจเหมือนกัน แบบเฮ้ย กูจะเป็นไข้ป่าปะเนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นไป อ่าต้องทาแล้วครับ ไปครับยาวๆคนหายไปไหนหมด <laughs> ในที่สุดแล้วก็มา นั่งพักกินข้าวครับ เป็นไงครับ รีวิวอาหาร เอ็มอาร์อี
อร่อย
เนี่ยครับ
โอเค not bad
ในรสอะไรครับ
อันนี้ pulled pork
Pulled pork with rice
อืมดีนะ
ไหนตักมาดูหน่อย นี
แบบมีรสชาติมีเนื้อสัตว์
่อันเนี้ย อันเนี้ย รสชาติดี ผมผม Asian curry หม้อต้มของเรา <laughs> แล้วถ้าคุณชอบ
อืม
ก็ต้องเลือกมัน
ระวังยุงกัด
อืม นั่งกินไว้ยุงกัดมาก
อืมกินข้าวก่อน
<laughs> โอเค
เพราะว่า
โอเคครับ กินข้าวก่อนครับ ค่อยว่ากัน อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันที่ checkpoint แรก เฮ้ย เดินมาไกลมากครับ อาทิตย์จะตกดินแล้ว ฮะ อาทิตย์จะตกดินแล้ว อีกประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะถึง เออ เราก็เกือบจะถึง checkpoint ที่หนึ่งแล้วนะครับ
เกือบมาสามชั่วโมงละ
เกือบมาสามสี่รอบแล้ว เออ ทางแม่งแบบ หินและหินและหินนะครับ
หินนี่แปลว่าหินจริงๆอ่ะเนี่ย
ใช่ นู่นครับเราต้องไปที่เต็นท์สีฟ้านู่นอยู่ตรง เกือบเกือบตีนเขานู่นนะ
อืม
เออ
อ๋อ
สู้ครับ
ทำไมมันเหมือนเท่าเดิมจากที่ดูเมื่อกี้เลย
เออ ใกล้แล้ว ต้องบอกว่าใกล้สิ อ่ะ ดูวิวไปก่อนครับเออ
อยากกิน อยากกินโค้ก
ฮะ โอ้โห ถ้าได้สักกระป๋องนึงตอนนี้คือวิ่งเปี้ยวเลยนะ นี่เท้าเริ่มระบมแล้วนะครับเนี่ย คือแบบ ไม่นึกว่าจะระบมขนาดนี้ แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะ แต่กลัววันมันจะสะสมในวันอื่นๆไง
ใช่
โอเค สู้ครับ
โอเค
สู้ไหมครับ
สู้
เออ ในที่สุดเราก็เกือบถึง checkpoint แล้วนะครับผม เห็นสะพานข้างหน้าไหมฮะ คาดว่าเดินข้ามไปแล้วอีกสักพักหนึ่งน่าจะถึง checkpoint ซึ่งก็สามารถ กางเต็นท์ ได้ มีห้องน้ำให้ใช้ มีน้ำให้ดื่มนะฮะ ไปก่อนเลยจ้า ไปต่อครับข้ามมาแล้วนะครับ เฮ้ยทางเหมือนจะดีขวาครับ ขวาและซ้าย โอเค เจอกันที่ checkpoint ครับผม ถึงแล้วครับจุดกางเต็นท์ของเรา นี่ครับสภาพรอบๆที่กางเต็นท์ของเรานะตอนนี้คือห้องน้ำนะครับ สามจุดตรงนั้น นี่ทางเดินไปต่อแล้วก็นี่คือเต็นท์ checkpoint ครับ
คง คิดว่าคงเต็นท์แถวๆนี้แหละ ไหม
โอเคเพราะว่า
หรือไงดี
ห้องน้ำอยู่นี้เลย
เพราะว่า
เออ
ตีนต้องการการพักผ่อน
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับใจบอกไหวตีนบอกไม่ไหว ไม่ไหวหมดพลัง
ค่อยว่ากันขอนั่งพัก
เอออาจจะมีแรง
เดี๋ยวใช่ขอ กินน้ำ
ใช่
ก็
ตักน้ำมากินก่อน
พักผ่อนแป๊บครึ่งชั่วโมงแล้ว
อืม โอเค เฮ้ย เจอกันครับและเราก็ทำการกางเต็นท์เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่คือเต็นท์ของเราในคืนนี้ <sighs> เต็นท์นอร์ดิกนะครับเป็นแบบ tunnel นะครับเป็นแบบอุโมงค์ น้ำเดือดแล้วครับโอ้โหปุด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 เลยนะครับเตรียมตัวทำอาหารนะฮะ
วันนี้เราจะกิน อันนี้
เมนูอะไรครับ
เป็นเรนเดียร์สตู
เชียร์ดูนะครับเดี๋ยวลองกินกันนะครับ
หนึ่งซองกินด้วยกันแล้วก็จะกินมาม่า
ใช่มาม่าอยู่นี่ เราประทานอาหารครับ มาม่ากับ สตูเรนเดียนะฮะ ในเต็นท์อุ่น
เฮ้ยลบหน้าแล้ว ใช่แล้วก็ฝนตกแล้วด้วย
ๆใช่อยู่ข้างนอกหนาวมากเลยแต่พออยู่ในเต็นท์แล้วอุ่นเลยอุ่นแบบเอองงอุ่นได้ไงไม่รู้ อืม ดีมากเลยครับ
กิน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 
สวัสดีเช้าวันที่สองครับ ตื่นแล้วครับผมฝนตกแต่เช้าเลยครับ แต่ว่าตกไม่หนักนะ เออเรามีแผนว่าจะเดิน ยี่สิบโลนะครับนั่นคือโกของเรา เออ
ซึ่ง
ซึ่งไม่รู้ว่าทางมันเป็นยังไงบ้างนะนั่นคือ
ใจสู้นะแต่เท้าไม่รู้เลย
เออใช่ร่างกายก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนวันแรกหรอก แต่ก็แต่ถือว่าดีนะนอนนอนมาแล้วแบบเออหายปวดหายอะไร
เออ
ไม่รู้ว่ากินยาแก้ปวดไปด้วยหรือเปล่า
อืมเธอกินด้วยปะ
กิน
เออ
ก็ โอเคครับ รับประทานอาหารครับ เราเดินทางกันเกาะกันต่อ ครับตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาจาก จุด checkpoint แรกของเรานะครับ นี่คือทางเดินของเราที่ออกมา ก็ ค่อนข้างดีนะค่อนข้างเรียบนะหินไม่ค่อยเยอะ นี่แหละที่ผมต้องการ ขอให้ มันเป็นอย่างนี้ตลอดทาง นะครับ
อู้แสงสวยมาก
ใช่ วันนี้แดดดี
ตอนนี้เราอยู่เหมือนเป็นแบบ
เป็นหลัง reception มันเหมือนแบบทางแวะครับ เป็นคาเฟ่ เป็นแบบ เกสเฮาส์
ใช่ เขามีเต็นท์แล้วก็แจกขนมให้เรา ฮ่าวันนี้อากาศดี มีความสุขฟูฟู Let's try. อร่อยถ้ากินกับกาแฟก็คือ ตาช
กับกาแฟ
วันนี้ก็เหมือนแบบ เห็น เห็นบางคนก็มีแบบเจ็บ เจ็บบ้างเดินต่อไม่ได้บ้างอะค่ะ มันหนักนะ วันแรกอะไม่ใช่เบาๆนะทุกคน
และเราก็มาถึงจุดจุดหนึ่งในหุบเขาอันสวยงามนะฮะ ที่ที่เราต้องมาทำลายแหวนที่มอดอ ทุย ไม่ใช่
ดีมากวันนี้
วิวดีมากครับเลยหยุดดูสักแป๊บหนึ่ง อากาศก็ดี ลมโชย ยืนให้ลมมันเป่าไข่ให้แห้งก่อน
เมฆยังโอเคอยู่วันนี้ เป่าไข่ฉันเหรอ
เป่าไข่ฉัน เออ
แปลก
เออ เออ ใครเป่าคุย โอ้แต่วิวดีมากเลยอะแบบ
ๆจริง
อยากกางเต็นท์ตรงนี้เลยอะแล้วไม่เดินแล้วอะอยากให้ฮอมารับตอนจบเลย
สวยมากเลย
ดูครับ
ภาพที่ฉันเซฟไว้หน้าจอมือถือ
นี่ Windows เก้าสิบแปด ทุกคนจำไม่ได้ไหมฮะ
วันนี้ฉันได้เห็นแล้วฉันเซฟไว้
เอ อ
เป็นแรงบันดาลใจ เนี่ยมุมนี้เลยเธอ
ใช่ใช่ มุมเดียวกันเลย
เขาลูกนั้น มีความสุข
เออ
ไป
ไปครับ
ไปกันต่อ
สวยมาก นะ เดินต่อครับ ชมวิวไปเดินไป วันนี้เป็นวันที่ดี ถ้าได้อากาศนี้ตลอดทั้งวันนะ โลรา ต้องทำเวลาหน่อย เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เดินมา สี่โล สี่ จะสี่โลจะห้าโลเอง ตั้งเป้าไว้ยี่สิบโล ไม่รู้จะได้ จะได้ไม่ได้ยังไง ไปครับ
เขาแหละเหมือนเดิม
ตอนนี้เราก็มานั่งพัก อยู่กลางหุบเขานะ นั่งกินนู่นกินนี่ พักขาแป๊บ อืมกลางหุบเขาไหม วันนี้เราเดินมาได้หกโลกว่าๆนะครับ เป็นไงฮะกับหกโล
ดี วิวสวย
นี่ค่อนข้างเดินสบายนะ
ใช่
มันเป็นทางราบไง
อืม
มีขึ้นนิดหน่อย แต่ อาการจากเมื่อวานยังอยู่
อืม มาเลย
ยังระบม
อืม
โดยเฉพาะคนนี้ครับ อืม
อือฮึ
ถอดรองเท้าแล้ว
อืม
ศึกษาแผนที่แป๊บ
อยู่นี่ โอ้ยเยอะ อืมเราอยู่ตรงนี้
ไปก่อนครับ
เราอยู่ตรงนี้
น้ำใสมาก เป็นน้ำละลายมาจากยอดเขานะครับ ดูน้ำครับ น้ำใสเห็นตัวปลาแต่ไม่มีปลานะ
อืม
แต่แบบใสแบบ น่า น่าจะเอาปากลงไปดูดน้ำขึ้นมาได้เลยอะ
อืม
ไหนทดสอบสิ เฮ้ย
จะถอดเสื้อด้วย
อ๋อ ทำอะไรอะ
ร้อน
จะโดดน้ำเหรอ
ร้อนถอดเสื้อสิ อีก คุณผู้ชายก็คือหาที่ชิงลืม อือน้ำเย็นมาก เฮ้ยสดชื่น
ตอนนี้เราก็มานั่งพักอยู่ หลังก้อนหินก้อนหนึ่งนะฮะ ระหว่างทางเดิน
ก้อนหินก้อนนั้น
ใช่ เพราะว่าเราหิวข้าวกันมาก ก็เลยนั่ง กินข้าวไปครับ เหมือนเดิมเหมือนเคย อาหารหลักของเราคือ เอ็ม อาร์ อี ครับ
อาร์ อี ที่อยู่ใต้ดินที่ไทยนะ
นั่นมัน เอ็ม อาร์ ที เฮ้ย นี่แสดงว่าอิ่มอารมณ์ดีนะฮะ ฟาร์ม นั่งกินข้าวนั่งพักแป๊บนึง แล้วเดินอีกสี่กิโลนะครับ เพื่อถึง checkpoint ถือว่าเราเดินกัน ใช้ได้นะวันนี้ ไม่แย่
แต่ว่าอยากเดินไปอีก
อืมใช่
แต่เดี๋ยวเราต้อง plan ดีๆ
ใช่
อืม
โอเคครับ Enjoy the view ก่อนตอนนี้ คือที่ไม่ค่อยเหนื่อยด้วยก็คือเพราะวิวเลย มันมีวิวให้เดินดูตลอดทางเลยวันเนี้ย ครับ บ๊ายบายกับวิวครับผม เราเดินมาแล้วครับ สิบสี่ โลตอนนี้ โอ้ ผ่านทางมรณะมาแล้ว นี่ก็เป็นทางง่ายหน่อยนะ โอ้เพิ่งจะเจอทางง่าย ไม่ไหวไม่ไหว ไหวไหมครับ เฮ้ย แห้งโคตรเหนื่อยเลย
มันไม่ได้เหนื่อยแบบ
เฮ้ย
หายใจไม่ทัน
มันไม่ได้เหนื่อยแบบเราวิ่งอ่ะ มันมันล้ากล้ามเนื้อเออ
มันล้า ใจแบบไปได้อีกเยอะเลยแต่แบบว่า
ใช่
เท้ามันไม่ไหว
แบบกล้ามเนื้อมันล้า แล้วบวกกับแบกของหนักด้วย อืม เฮ้ย อีกนิดเดียวครับ ผมว่าเลยสันเขาไปนั้นน่าจะเจอ checkpoint แล้ว สู้ต่อไปครับ ไปครับ
หัวเป็นไรก่อน
ตอนนี้เราเดินมา สิบห้า โล ซึ่งคาดว่าจะถึง checkpoint แล้ว แต่ทำไมฮะ
อยู่ไหน สิบห้าโลกระเทยเหรอ ยังไม่ถึงเลยค่ะ
อยู่ไหน
ไม่ใกล้เลยอ่ะมองไปไกลๆนู่นก็ยังไม่เห็นอ่ะ
จริง คนยังไม่หยุดเดินเลย เดินไปนู่นเลยอ่ะ ดูดิ ประเด็นคือถ้าเราเดินไม่ตามเป้านะครับ แล้วเราจะเดินหกวันไง แล้ว
มันจะไม่ถึงมันจะเกินหกวัน
มันจะเกินหกวัน หรือไม่เราต้องไปปั่นวันสุดท้ายอย่างเงี้ย ซึ่ง ร่างมันจะแตกก่อน เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ายังไง ในที่สุดเราก็มาถึง checkpoint นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ปวดเท้า
ช่วยอธิบายความรู้สึกนะครับ
ปวดเท้า ปวดขี้
มากๆเลย อืม ห้องน้ำอยู่นู้น
อืม
<laughs> ห้องน้ำอยู่นู้นครับ <laughs> เออ ส่วนนี้ก็คือ จุด checkpoint นะฮะ เขามีแจกอาหารนะแจกเครื่องดื่มนะ สุดๆไปเลยวันนี้ รู้สึกเหนื่อยกว่าเมื่อวานนะ
ฮะ
รู้สึกเหนื่อยกว่าเมื่อวานนะ เพราะว่าเราระบมแล้ว
รู้สึกใจมันไหวกว่าเมื่อวาน
อืม ใจมันสู้กว่าเพราะวิว
จริง
มีคนไม่ไหวแล้วครับ ไปก่อนครับ เอ้ในที่สุดเราก็มาถึง จุดตั้งแคมป์ของเรานะครับ ซึ่ง ยุงเยอะมาก
อืม
เขาบอกว่าเป็น good spot โอ้โห
ดูสปอตสำหรับยุงไง
ยุงที่นี่ไม่มีมารยาทแบบกัดหน้ากันแบบ เฮ้ย ใจเย็นดิ เฮ้ย คือแม่งเกิน อันนี้คือวิวรอบๆนะครับ
มันบินหนีไปกัดแก๊งใหม่แล้ว
อืม
แก๊งนู้นมี ห้าคน
ใช่ นั่นเต็นท์เรานะครับ สีเขียวๆที่อยู่ตรงนู้น นู้น
แต่ว่าเรา มาล่อยุงตรงนี้
ถูกต้อง รอชมครับว่ายุงจะหามไหมฮะคืนนี้ เดี๋ยวก็รู้ ไปครับ กินข้าว เย้